สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะฮะในนามของทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ นะฮะ ก่อนเข้ารายการก็เหมือนเดิมนะครับผมขายของให้ลูกพี่ก่อนนะฮะ นี่ครับผมนี่นะครับเลขเด็ดตาทิพย์ของท่านอาจารย์ต่ายนะฮะก็คือว่า เป็นประสบการณ์นับ10 ปีของท่านนะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษด้วยนะฮะเพราะว่า เราลดราคาลงมานะครับเนื่องจากว่าสินค้าใกล้หมดแล้วต้องรีบจองกันนะฮะก็เหลืออยู่ 2,500 บาทนะครับใน1เล่มนะฮะแล้วก็ซื้อปุ๊บเราแถมตัวนี้ให้เลยครับ นี่พี่ปีนะครับพี่ปีเซียนะฮะช่วงนี้ใครต้องการสายมูเจ๋งๆนะครับซื้อเล่มนี้ ใครชอบตัวเลขนะฮะซื้อเล่มนี้ไปท่านได้คัมภีร์ไปเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็แถมสร้อยพี่ปีที่ทางการปลุกเสกมาแล้วนะฮะจำนวนราคา 1,250 บาทนะครับ1เส้นฟรีไปเลยนะครับอันนี้เราแถมให้นะฮะ แล้วก็เล่มนี้ดีมากนะครับเป็น guideline ท่านได้นะฮะเป็น guideline ท่านได้นะครับ บอกคราวที่แล้วบอกไปนะครับในคลิปว่าเดี๋ยวผมจะ โชว์เลขให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ตามนี้นะฮะเลขเลิกให้โชคที่ผมให้ไปนะครับ เทริโทเลอร์มหาธโนเลอร์โจโรเลอร์ภูมิปาโรเลอร์เทสาตีเลอร์นะครับเทวีเลอร์เพชฌฆาตเลอร์ราชาเลอร์และสัมมโนเลอร์ โอเคให้ดูอีกทีนึง ใครชอบเรื่องไหนลุยในนั้นเลยนะครับผม โอเคเอาละทีนี้ เรามาพูดถึงสิ่งที่ผมค้างไว้เมื่อคราวที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ผมมาออกคลิปเนี่ยผมพูดถึงรูปดวงของคนนะครับ ที่ มีลักษณะของคนที่โชคดีนะฮะมีลักษณะของคนที่โชคดีมีตำแหน่งนะครับหรือเป็นคนที่มีดวงดีมาแต่กำเนิดเนี่ย มันก็จะมีดาวบังคับเป็นเกณฑ์ต่างๆที่ผมบอกไว้นะฮะหายากนะฮะ หายากนะฮะผมดูมา ปีนี้เฉพาะปีนี้นะใน1ปีนะผมดูมา700กว่าดวงละ เจออยู่ไม่ถึง100บอกเลยนะครับที่ได้เกณฑ์เหล่านี้ต่างๆเนี่ยมีไม่ถึง100คน นะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีเนี่ยถือว่าดวงเนี่ยทรงคุณมหาศาลนะครับมีดาวตัวใดตัวหนึ่งช่วยอยู่เสมอๆนะฮะ ทีนี้ มันจะมีเกณฑ์อยู่เกณฑ์หนึ่งครับที่ผมอยากจะขยายความสักนิดหนึ่ง ท่านทราบแล้วนะรูปดวงแบบมาลายโยกนะครับมีดาวเรียงกันต่อเนื่อง6ราศีนะครับจตุสไดนะครับมีดาวอยู่ในราศีแม่ธาตุหรือทวารทราศีเนี่ย ทั้งเมษกรกฎมังกรแล้วก็ตุลนะฮะกระจายตัวกันอยู่นะครับเลขจตุสได4มุมนะฮะ จันทร์คูสุริยานะครับมีอาทิตย์ จันทร์และพฤหัสนะครับกระจายตัวอยู่ในแม่ธาตุราศีแม่ธาตุนะฮะ นะครับทั้ง4ราศีเนี่ย มีอาทิตย์จันทร์พฤหัสจะกระจายตัวยังไงก็ได้นะครับเราเรียกจันทร์คูสุริยานะฮะ แล้วก็ มี ดารารัศมีครับดวงแบบดารารัศมีหรือดอกพิกุลกระจายตัวกัน หมดทุกราศีนะครับอยู่ห่างกันไม่เกิน1ราศี นะฮะพระจันตรีนะครับนี่เดินต่อเนื่องมาลายโยกตัวเดียวกันนะฮะ จตุแล้วก็สี่โงลักษ์นะครับมีพระเคราะห์4 5 6สถิตอยู่เรือนใดเรือนหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่เข้มแข็งนะฮะทีนี้มันจะมีอยู่เกณฑ์หนึ่งฮะที่ผมพูดไปคราวที่แล้วก็คือปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์เนี่ย ในโหราศาสตร์ บางท่านเนี่ยจะให้เป็นเกณฑ์ที่ เราในการเรียนโหราศาสตร์เนี่ยเราจะเรียนปทุมเกณฑ์เนี่ยรองลงมาจากองค์เกณฑ์นะครับซึ่งองค์เกณฑ์เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับมันมากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ใดมีองค์เกณฑ์มักจะไม่ค่อยตกต่ำหรือตกต่ำก็มีคนคอยดึงช่วยเสมอๆ รอวันที่จะดังยิ่งถ้าองค์เกณฑ์เหล่านั้นได้ตำแหน่งมหาจักร เกษตรเป็นอุดยิ่งทรงคุณมหาศาลนะครับยิ่งทรงคุณมหาศาลโดยเฉพาะดาวนั้นๆจะทรงคุณมหาศาลมากขึ้นไปอีกเหมือนโชคสองชั้นท่านได้องค์เกณฑ์ด้วยแล้วดาวท่านเป็นเกษตรเป็น ตำแหน่งราชาโชคเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับแล้วเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับ4ดวงนี้นะ ผมจะยังไม่ได้อธิบายถึงอุจจาวิราชกับอุจจาพิมุขนะครับคงจะต้องไว้คราวหน้านะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นดาวที่สะสมกำลังเพื่อจะรอเป็นมหาอุดนะครับก็เราเรียกว่าอุจจาวิราชนะฮะส่วนอุจจาพิมุขเนี่ยคือเลยมหาอุดมาแล้วนะครับดาวตัวนั้นเนี่ยเริ่มมีพลังของมหาอุดน้อยลงแต่ยังมีกำลังแฝงของมหาอุดอยู่ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดครั้งหน้านะครับอุจจาวิราชกับอุจจาพิมุขนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะมององค์เกณฑ์กับดาวมาตรฐาน4แบบ ราชาโชค อุดเกษตรก่อนเกษตรอุดเกษตรราชาโชค อุดแล้วก็มหาจักรนะครับเราจะดู4อันนี้ไปก่อนเลยนะฮะทีนี้ วันนี้เนี่ยแล้วปทุมเกณฑ์คืออะไรอาจารย์พูดมาตั้งนานปทุมเกณฑ์คืออะไร ปทุมแปลว่าดอกบัวครับไม่มีอะไรมากมายเกณฑ์ดอกบัวนะฮะเกณฑ์ดอกบัวนะในลักษณะเนี้ยผมจะเพราะว่าผมอ้วนนะ มันถ้านั่งฝั่งนี้เนี่ยท่านจะมองไม่เห็นดาวนะครับผมเลยต้องสมมุติว่าลัคนาอยู่ราศีมังกรนะ ปทุมเกณฑ์เขาว่าอย่างนี้ จันทร์เป็น11แท้แก่ลัคนานะครับนับจากนี้ไปนะสมมติลัคนาอยู่นี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จันทร์เป็น11แท้แก่ลัคนะครับหมายความว่าท่านใดไม่ว่าลัคนาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านมีดาวจันทร์อยู่ในภพลาภะ ท่านได้ปทุมเกณฑ์นะฮะ พฤหัสเป็น4อยู่ภพพันธุ1 2 3 4พฤหัส4ทรงศักดิ์นะครับแช่มช้อยนะฮะ ศุกร์3เจริญยิ่งยศแทก็คือมีศุกร์เป็น3อยู่ในภพสหัชชะนะครับ แม้ชาติตัวนั้นต่ำต้อยยศนั้นเสมอพงหมายความว่าไม่ว่าท่านจะเกิดมา ต่ำต้อยไว้วาสนาแค่ไหนก็ตามหากท่านมีดาวบังคับในลักษณะนี้นะครับมี6เป็น3แก่ลัคนานับทุกราศีเลยนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างราศีมังกรไว้เพราะว่ามันเห็นชัดสุดนะฮะ ราศีมังกรถ้าเกิดท่านมีอยู่ราศีกุมนะครับท่านก็นับไป3ราศี1 2 3ถ้าท่านมีดาวศุกร์อยู่นี่ ดูนี่1 2 3ท่านก็ได้ปทุมเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับพฤหัสเป็น4ถ้าอยู่ราศีกุมอยู่นี่ ได้ปทุมเกณฑ์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านไหนก็ตามที่มีเลขดาวพฤหัสอยู่ติดกับดาวศุกร์ แล้วเกิดรับจากลัคนาไปนะครับผม เป็น3และเป็น4แก่ลัคนาท่านนั้นมีปทุมเกณฑ์ถึง2ดวงด้วยกันนะฮะ ทีนี้เขาว่ากันว่านะครับขอยกตัวอย่างประวัติศาสตร์นิดนึงนะขอประทานโทษนะจะต้องเอ่ยนาม ท้าวศรีสุดาจันทร์ นะฮะเขาว่าพระองค์ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ปทุมเกณฑ์3ดวงครบ นะครับ1 2มีศุกร์เป็น3มีพฤหัสเป็น4และมีจันทร์เป็น11นะครับอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะก็คือเพื่อนฝูง connection การติดต่อประสานงานนะฮะพันธุก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลักฐานบ้านช่องความมั่นคงนะฮะและจันทร์คือเสน่ห์ครับอยู่ในภพลาภะเป็นเสน่ห์แห่งดาวจันทร์นะฮะจะมีคนรักใคร่ นะครับนับหน้าถือตาแม้ว่าจะเป็นอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่ ก็จะต้องขึ้นมาเป็นคนที่มีความสำคัญอยู่วันยังค่ำนะครับหรือได้รับการเคารพอยู่วันยังค่ำนะฮะทีนี้ ใน3เกณฑ์นี้เนี่ย พฤหัสเป็น4ศุกร์เป็น3และจันทร์เป็น11เนี่ย ในหนังสือตำราบางเล่มเนี่ยบอกว่าแม้ว่าจะมีพระเคราะห์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่เสียหายอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับท่านอาจจะมี ดาวอาทิตย์มาเป็นประอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะมีอาทิตย์เป็นนิดอยู่ตรงนี้ ตอบใดที่ยังมีปทุมเกณฑ์อยู่ โชคชะตาของท่านจะได้รับการบรรเทาเบาบางลงไปให้เบาลงไปนะฮะ ศุกร์3นะครับพฤหัส4ลาภะอีกตัวหนึ่งตั้งแต่ผมดูดวงมาปีนี้นะ700กว่าดวงนะผมเจออยู่คนเดียวที่มีแค่2ดวง มีศุกร์เป็น3และพฤหัสเป็น4ครับเจออยู่คนเดียวเท่านั้น นอกนั้นยังไม่เคยเห็นเลยคนที่บอกว่ามี3ดวง ตั้งแต่ผมดูดวงมาผมยังไม่เคยเจอใครที่มี3ดวงเลยเพราะงั้นถ้าเกิดท่านอยากรู้ท่านมีหรือเปล่า ท่านโทรหาผมนะฮะท่านโทรหาผม อาจารย์เช็คให้หน่อยอยากรู้มีไหมความอยากรู้ของคนนะครับผมเช็คให้ได้นะฮะว่าอยากรู้หรือเปล่านะครับอยากจะรู้ไหมอยากจะรู้ว่าตัวเองมีปทุมเกณฑ์หรือเปล่าผมเช็คให้ได้นะครับมีดวงเดียวก็ถือว่าดีแล้วผมบอกตามตรงในดวงชะตาผมมีพฤหัสเป็น4ดูดวงหนึ่ง ตัวผมเองเนี่ยมีพฤหัสเป็น4นะครับแล้วก็นี่ขนาดว่าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิดนะเพราะลัคนาผมราศีตุลอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิดนะ ยังเป็นโหราจารย์ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันทรงคุณมหาศาลจริงนะครับไอ้ปทุมเกณฑ์เนี่ยแต่อย่างนี้ครับมันเหมือนดอกบัว ท่านต้องสะสมความดีถึงจุดหนึ่งก่อน อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องก่อน ประเด็นบางคนบอกโอ๊ยทำไมมีปทุมเกณฑ์ไม่เห็นเหมือนอาจารย์โอ๊ตบอกเลย เอ้ย <laughs> คือไม่เห็นดีอย่างที่อาจารย์โอ๊ตบอกเลย ท่านต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับดาวทั้ง3นี้ด้วยครับ ดาวศุกร์คือความเจริญความเจริญในอารมณ์ความสนุกสนานความคิดบวกความไม่คิดทุกข์ไม่ ไม่ อยู่กับทุกข์ไม่จมอยู่กับมันสนุกสนานอยู่เสมอๆและหมายถึงการเข้าสังคม และกิเลสสมบัติให้ทายสุขสุขอยู่ในเรือนสหัชชะเข้าสังคมคือเข้าสังคมเพื่อไปหาลาภผลข้างหน้า นะครับใช้เสน่ห์ของตัวเองใช้ การคบหาผู้คนเนี่ย เพื่อผมไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปหาผลประโยชน์จากเขานะครับแต่ใช้ดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของความรักและเสน่ห์เนี่ยเข้าไปอยู่คือเข้าสังคมด้วยความเป็นมิตรนั่นเองนะครับส่วนพฤหัสในภพพันธุเนี่ยก็คือวิชาความรู้ฮะ ศีลธรรมความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับท่านใช้ไปกับเรื่องพันธุคือ1ใช้ไปกับเรื่องครอบครัวนะครับบ้านช่องของท่าน ครอบครัวของท่านบุพการีของท่านนะฮะและก็รวมถึงการใช้กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเข้าไปแบบนอบน้อมถ่อมตนนะฮะพฤหัสใช้ความดีใช้ความมีวิชาความรู้นั่นเองนะครับส่วนอีกดาวหนึ่งก็คือดาวจันทร์นะครับอยู่ในภพลาภะใช้เสน่ห์แห่งดาวจันทร์ให้เป็นประโยชน์ซึ่งเสน่ห์แห่งดาวจันทร์ก็คือความนุ่มนวลการพูดจาปราศัยโอภาปราศัยนะฮะให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันถ้า3ดวงนี้ อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าท่านทำได้อย่างที่ผมบอกเนี่ย รับรองว่าไม่มีคำว่าตกอับแน่นอนครับแม้ว่าท่านจะมีปัญหามาจากอดีตเป็นเด็กมีปัญหาอย่างไรก็แล้วแต่ครอบครัวแตกสลายขาดอย่างไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านมีดาว3ดวงนี้ไว้ปฐมเกณฑ์ สามารถกู้ชีวิตท่านขึ้นมาได้ แล้วผมจะให้ความสำคัญกับตัวพฤหัส นะครับพฤหัสเป็นสี่ยิ่งถ้าเป็นคนลัคนาราศีมังกรนะแล้วท่านมีพฤหัสอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคนะ ถ้าท่านไม่ทิ้งการเรียนสักอย่างหนึ่งนะ ยังไงยังไงท่านก็สำเร็จ ยังไงยังไงท่านก็สำเร็จ นะครับสำเร็จแน่นอนนะครับหรือแม้แต่ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษนะฮะถ้ามีพฤหัสอยู่ในราศีมังกร ถ้าท่านไม่ทิ้งการเรียนสักอย่างหนึ่งนะครับยังไงยังไงท่านสำเร็จแน่นอนไม่เป็นมหาอุด นะฮะเป็นมหาอุดนะครับ เพราะฉะนั้น ในสามราศีเนี่ยในศุกร์ในพฤหัสหรือว่าในจันทร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีนะครับผู้นั้นเนี่ย ในหนังสือบอกไว้ว่า แม้ว่าพระเคราะห์ทั้งหลายจะให้โทษก็ดีนะครับ อาจจะบรรเทาโทษนั้นลงได้ พระเคราะห์ที่ให้โทษนั้นจะไม่แสดงคุณ ด้วยคำด้วย โทษของมันทั้งปวงนะครับหรือมีก็ถูกตัดทอนลงไปเลยประมาณ 50 หรือ 60% นะครับอย่างเช่นบางคนที่ อาจจะมี ดาวที่เสีย อย่างเช่น ถ้าตำแหน่งนี้ดาวที่เสียอย่างเช่นถูกราหูกุมลัก เป็นมหาจักรก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่มีจันทร์เป็น11แก่ราหูเราเรียกว่าราหูล่าจันทร์จันทร์ล่าราหูนะฮะ แล้วกลุ่มลัคนาด้วยมีผลต่อลัคนาโดยตรงนะครับเพราะมันเป็นโยกหลังกันนะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็จะลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับเรื่องบางเรื่องแต่ตราบใดก็ตามที่ยังมีปทุมเกณฑ์อยู่ไอ้เรื่องนี้มันจะถูกลดทอนลงไปนะครับถูกอิทธิพลของปทุมเกณฑ์เนี่ยลดทอนลงไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยดาวทุกดวงมันสัมพันธ์กันหมดนะครับขอให้ท่านเนี่ย จงจับทิศจับทางของมันไว้ให้ดีนะฮะ โอเคต่อมานะครับในเมื่อตรงนี้มันมีครบเลยสี่ราศีนะครับราศีนาละราศีอัมพุนะฮะแล้วก็ ราศีกีตะ แล้วก็ราศีปัสสาวะนะครับปัสสาวะกีตะอัมพุ นละโอเคเพราะฉะนั้นผมจะแสดงสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ทำนายกัน นะครับเพราะว่ามันจะไม่ต้องใช้ดาวร่วมเยอะ เราเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะฮะอุดมเกณฑ์คืออะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า นาละนะครับผมขออนุญาตนะนาละคือโสโลนะครับ มีเสา นาละคือโสโลนะผมให้ดูก่อน นาละคือโสโลนะครับวุฒโธคือดาวพุธ นะสองอันนะชีโว คือพฤหัส สุกโกเล่าดาวศุกร์นะครับ อยู่ในตำแหน่งนี่ 1 2 3สหัสชะนะครับ 1 2 3สหัสชะ พันธุอย่างเช่นเรามีพันธุไปปทุมเกณฑ์เมื่อกี้ให้ดูปทุมเกณฑ์นี่ลัคนาอยู่นี่นะ1 2 3สหัสชะพันธุนะครับตะนุเคล้านะฮะ เอาปัตตนินะครับปัตตนิ พันธุปุตตะอริปัตตนิเอาปัตตนิและ ลาภาครบและ4ดวงนะครับลาภาก็อยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดท่านไม่มีลัคนากุมตรงนี้ถ้าเกิดท่านมีลัคนากุมตรงนี้นะครับมีเสากุมลัคนาตรงนี้เป็นองค์เกณฑ์ถูกไหมเป็นองค์เกณฑ์ด้วยและเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยและเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยโอเคเราให้อยู่ตรงนี้นะได้เห็นชัดๆสมมุติว่าลัคนาท่านอยู่ราศีนระราศีธนูนะครับ นระคือโสโลนะครับวุฒโธ ชีโวสุกโกเล่านะครับ1 2 3สหัสชะนะพันธุนะครับ ตะนุเขาตะนุคือกลุ่มรักนะแต่ว่าผมไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับเอาปัตตนิ เห็นไหมพบปัตตนิพันธุปุตตะอริปัตตนิและลาภา ถ้าท่านมีสี่ดาวกระจายตัวอยู่อย่างนี้ เขาว่าจะเป็นคนร่ำรวย มักจะมีโชคอยู่เสมอๆอยู่ดีกินดีมี1ดวงเอาตัวรอดได้นะครับมี2ดาวเริ่มมีเงินมีทองมี3ดวงนี้เศรษฐี4ดวงนี้มหาเศรษฐี นะฮะแต่มีข้อแม้ว่าดาวทั้ง4ดวงนี้นะครับจะต้องไม่ตกในอริมรณะวินาศนะ จะต้องไม่ตกในทุสถานะภพนะครับเพราะนี่คืออะไรสหัชชะพันธุตนุเขาเอาปัตตนิและลาภายนะครับดาวทั้ง4ไม่มีลงในอริมรณวินาศและไม่ถูกเบียนลัคนานะด้วยเหตุผลทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง4ดวงนี้ เรียกว่าอุดมเกณฑ์ของคนที่อยู่ในราศีนระซึ่งราศีนระคือธนู กุม เมถุนนะฮะ ราศีกันแล้วก็ราศีตุลนะครับนี่คือนราเกณฑ์นะ ต่อมานะครับ ราศีที่2ราศีอัมพุนะครับ อัมพุนะเขาบอกว่า อัมพุคือภูมิโมอังคาร ชีโวคือพฤหัส โสโลคือเสา นะครับและโสลา ก็คือ ราหู นะครับอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโลและโสลา พันธุ นะครับลัคนาราศีอัมพุนะ พันธุ นะครับอัมพุ มันอ่อน อัมพุคือภูมิโมอังคารก่อนอังคาร นะครับชีโวพฤหัส โสโลและโสลา พันธุนะครับพันธุ1 2 3 4พันธุ พันธุ ปุตตะพันธุและปุตตานะครับอย่างนี้ก็ได้ ให้เป็นปฐมเกณฑ์ไว้พันธุ และปุตตานะครับ อีกสุภาตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอริปตมิมรณะสุภะพันธุและอีกสุภา พันธุ พันธุและปุตตาอีกสุภาว่าสำคัญ นะฮะบางท่านก็จะมีราหูอยู่นี้ก็ได้ นะครับบางคนก็มีราหูอยู่นี้ก็ได้นะครับ สี่ดาวนี้อยู่ในภพพันธุ ปุตตะ และสุภะเมื่อไหร่สุภะ กัมมะ ลาภวินาศโอเคลัคนาราศีนี้นะลัคนาราศีสัตว์น้ำนะครับ ได้แก่ราศีมังกรราศีมีนนะครับแล้วก็ราศีกรกฎนะเราเรียกว่าราศีอัมพุเกณฑ์นะครับอัมพุคือภูมิโม นะครับชีโวคือพฤหัสโสโลคือเสาและโสลาคือราหูนะครับพันธุนะอยู่เป็น4และปุตตาเป็น5อีกสุภาว่าสำคัญนะฮะซึ่ง ตัวอุดมเกณฑ์ทั้ง4เนี่ยถ้าใครในราศีอัมพุแล้วมี4เกณฑ์ดาว4ดวงนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าเขานั้นจะมี เกณฑ์อยู่ดีกินดีนั่นเองนะฮะมีอุดมเกณฑ์นะครับอยู่ดีกินดีนะครับไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทอง นะฮะเพราะมีดาวทั้ง4ดวงนี้คอยช่วยอยู่นะครับยิ่งมีเยอะยิ่งดี ขอให้หายได้สักดวงหนึ่งก็ถือว่ายังพอมีคนช่วยเหลือนะครับมีคนช่วยเหลือนะมีคนช่วยเหลือ นะครับนี่คือราศีอัมพุนะครับอยู่ในภพพันธุนะฮะ ปุตตะนะครับและอยู่ในภพ สุภะนั่นเองนะครับในภพสุภะนั่นเอง531642โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออัมพุเกณฑ์นะครับต่อมา ราศี ปัสสาวะล่ะ ราศีสัตว์บกราศีเมษนะครับ เขาบอกว่า ปัสสาวะมีพระเคราะห์นะครับ ภูมิ อังคาร ศุกร์ดาวศุกร์เกาะ พระจันทร์ ดาวจันทร์เลข2ศูนย์คือสุริยาอาทิตย์ เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขา เพราะฉะนั้น ราศีสัตว์บกเนี่ยเขาบอกว่าปัสสาวะทัสสะต้อง ปัสสาวะ ทัสสะต้ององค์เกณฑ์นะครับชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์พระสุริเยนทรงยศเพราะนั้น เป็น10แน่นอนว่านับไปอีก10ราศีเป็นเรือนกรรมะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้อุดมเกณฑ์คืออะไร อยู่นี่นะ ปัสสาวะมีพระเคราะห์นะครับภูมิ ศุกร์ เกาะ พระจันทร์ นี่ ศูนย์ ศูนย์ก็คือสุริยะเรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริด้วยตอน1 2 3 4 5 6อยู่ในเรือนอริด้วย นี่ใช่ไหมตนุกดุมภาษาชาพันธุปุตตะอริโอเคอริเช่นมีอย่างนี้เป็นต้น คานอยู่นี่ก็ได้ นะครับ โอเคอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้นผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีปัสสาวะคือราศีสัตว์บกเมษพฤษภนะครับเมื่อนับไป6ราศีมีดาวอาทิตย์นะครับดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือดาวอังคารอยู่เนี่ย ดาวนั้นไม่เสีย นะครับดาวนั้นไม่เสียนะดาวนั้นไม่เสีย นะครับถ้าอังคารอยู่ตรงนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เขาเรียกว่าอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีนะครับมักจะเป็นคนรักศักดิ์ศรีของตัวเอง นะฮะมีอาทิตย์อยู่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับตรงนี้ไม่ได้เสียหายนะฮะไม่ได้เสียหาย แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับก็โอเคดาวจันทร์นะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่มีจันทร์อยู่ราศีมังกรนี่มักจะหน้าตาดีครับแต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออารมณ์อาจจะอ่อนไหวง่ายไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เป็นเรือนกัมมะนะครับภูมิศุกร์เกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา นะฮะ นี่คือราศีสัตว์บกนะครับราศีสัตว์บก โอเค ซึ่งถ้ามีแล้วก็อยู่ดีกินดีครับดาวต่างๆเนี่ยจะมีตำแหน่งที่เข้มแข็งนะฮะ ต่อมานะครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ นี่เป็นราศีที่ได้เปรียบมากราศีพิจิก เพราะว่าดาวบางอันเป็นพินทุบาทแต่ราศีพิจิกไม่โดน นะฮะเขาบอกว่า กีตะคืออสุริน นะครับอสุรินก็คือราหู นี่ ทั่วภูมินสหัสพันธ์ทั่วภูมินสหพันธ์ ก็คืออยู่ในภพสหัสชาก็ได้นะครับ เป็นมหาอุดด้วยตำแหน่งนี้ ปัตตนินี่ก็ได้ปัตตนินะครับสุภะอัน ปัตตนิมรณะสุภะอันนะครับวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ คุณดูนะมันแปลกมากราศีกีตะนะครับ เขาบอกว่า ไม่ว่าจะมีอังคารในราศีนี้คุณเห็นไหมราศีกีตะลัคนาอยู่นี่นะอยู่ในราศีนี้เป็นอะไรเป็นมหาอุดนะครับอังคารให้คุณมหาศาลไปอยู่ตรงนี้คนอื่นเขาบอก ไม่โอเคอะโดนราหูเล็งเนี่ยเป็นพินทุบาทเนี่ยราศีกีตะยกเว้นครับเพราะมันเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ นะครับกีตะสัตตะต้ององค์กีตะสัตตะต้องภูเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้นะครับ แม้ชาติตะเวนอัปลักษณ์ก็ดีคุณนั้นย่อมส่งให้ยศนั้นเสมอพงษ์ นะฮะเพราะฉะนั้นแม้จะโดนพินทุบาทในเรื่องความรักก็ตามนะครับด้วยความเป็นองค์เกณฑ์บรรเทาเบาบางไปได้เลยเพราะคนราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีบังคับเฉพาะพิเศษคือมักเป็นคนมีเสน่ห์เพราะนั้นเรื่องคู่เนี่ยเลยบรรเทาเบาบางลงไปได้เพราะมีเสน่ห์ตัวเองนะฮะ เขาบอกว่าอังคารเนี่ยถ้าเป็นวินาศนะครับเขาบอกว่าลวิอังคารพุธนั้น3ลักษณ์เป็น12นั้นจักหมดแก้เป็น12แก่ลัคนาคนอื่นเขาบอกว่ามันเป็นพินทุบาทโดน แต่กีตะราศีพิจิกบอกว่า ไม่เป็นไรนะครับกีตะคืออสุรินทั่วภูมินสหัสพันธ์ก็คือสหัชชะปัตตนิสุภะอัน ปัตตนิ มรณะสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ นี่ครับ คนราศีพิจิกถ้ามีราหู อยู่ตรงนี้เล็งรักและ มีอังคารอยู่ตรงไหนนี้ไม่เสียนะครับไม่เสีย หรือจะมีข้อเสียก็ที่ผมเคยดูมาน้อยมากจะถูกกำลังสองเรือนนี้แฝงน้อยมากนะฮะแฝงน้อยมากนะครับมักจะมีดาวอื่นๆมาช่วยบังคับช่วยอยู่เสมอๆนะฮะ เนี่ยครับก็คือสิ่งที่ผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับทีนี้ในครั้งหน้าเนี่ยที่ผมจะมาเนี่ยผมจะมาบอกว่าดาวพฤหัส นะฮะที่ทรงคุณมหาศาลเลยที่เขาบอกดวงชะตาไม่ว่าคุณจะแย่แค่ไหนก็ตามขอให้คุณมีดาวพฤหัส ดีสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผมจะอธิบาย อันนี้เป็นเกณฑ์เฉพาะเป็นเกณฑ์บังคับนะครับไม่ว่าลัคนาท่านเรื่องดาวพฤหัสเนี่ยคราวหน้าเนี่ยไม่ว่าลัคนาท่านอยู่ราศีไหนขอให้พฤหัสผมจะอธิบายหมดเลยว่าพฤหัสเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น9เป็น10แก่ลัคนาเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยมีส่งผลกับคุณอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้ผมก็ขยายความปทุมเกณฑ์และอุดมเกณฑ์ไปแล้วนะครับถ้าท่านใดอยากรู้นะครับว่าตัวของตัวเองเนี่ยมีเกณฑ์เหล่านี้ไหมมีอะไรแบบนี้บังคับไหมนะครับ นี่ฮะ ติดต่อที่อาจารย์โอ๊คผมฝั่งธนนะครับ 0816174588 นะครับผม ID Line ก็ Judobjj นะครับแคปไปเลยนะฮะ สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะฮะผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ว่าท่านมีดาวแบบนี้ไหมนะฮะแล้ว โชคลาภวาสนาของท่านในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับผมสามารถบอกได้นะฮะส่วนใหญ่แล้วคนที่มีดาวพวกนี้เนี่ยมักจะมีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับหรือมักจะเป็นคนวาสนาดีอยู่แล้วไม่ได้เงินจาก โชคลาภวาสนาของตัวเองนะครับก็จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนมาช่วยเหลือนะฮะจากเรือนเพื่อนก็ดีเรือนคู่ครองก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น ติดตามกันต่อไปครับ ในอาทิตย์ในครั้งหน้าเนี่ยผมมี เกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะฮะส่วนคลิปต่อไปนะครับผมก็จะนำเกี่ยวกับเรื่องของโบราณนะครับทีนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของโบราณต่างๆนะฮะซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะเพราะว่ามันจะแบกมาเยอะมากผมก็จะพูดถึงเครื่องรางของขลังที่แบบที่ทุกท่านสงสัยเบี้ยแก้ไว้ทำอะไร นะครับผ้ายันไว้ทำอะไรมีดหมอทำอะไร คำกำจัดคำกำใจคืออะไรเพชรตาแมวคืออะไร นะฮะเหล็กไหลวัตถุมงคลฝังเข็มทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังโบราณเนี่ย ผมจะนำมาพูดให้ในคลิปหน้านะครับผมซึ่งถ้าเกิดท่านไปคุยในบ้านท่านเนี่ยผมว่าท่านเจออย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนในสังคมไทยเนี่ยท่านต้องเจออย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะถ้าเกิดใครมีจะได้เอามาใส่ ให้โชคให้ลาภนะครับผม ติดตามกันครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ